จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกของ Skibidi Toilet มีฝ่ายพันธมิตรเพิ่มขึ้นมา เป็นหัวมนุษย์นาฬิกาที่สามารถควบคุมเวลาได้ และวันนี้ทุกคนอยู่ในโลกของ Skibidi Toilet Multiverse จากช่อง DOM_Studio ครับ จากผลโหวต Multiverse รอบล่าสุดนะครับ ผลงานของ DOM_Studio ก็ได้รับเลือกไปอย่างถล่มทลายเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันในโพลนี้ด้วยนะครับคำเตือน เนื้อหามี spoil มีการบอกว่าใครรอดใครตาย และหากเพื่อนๆยังไม่เคยดูผลงานของ DOM_Studio หลังจากดูคลิปนี้จบ ก็อย่าลืมเข้าไปดูต้นฉบับกันด้วยนะครับ ผมแปะลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายวิดีโอแล้วนะครับ เริ่มต้นกันที่ EP 1 นะครับ เปิดฉากมาด้วยโลกแห่งหนึ่งครับ ที่พี่แดง titan speakerman และพี่ใหญ่ titan cameraman และเหล่า Speakerman ที่โดนกลุ่ม Skibidi Toilet และกลุ่ม Astro Toilet บุกโจมตีครับ โดยพี่แดงเนี่ยเห็นท่าไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยกระโดดเข้าไปไล่พวก Astulan Astro Toilet เพื่อช่วยกลุ่มพันธมิตรครับ แต่แล้วในจังหวะที่ titan cameraman เผลอไปมองพี่ titan speakerman ครับ พวก Astulan Astro Toilet เนี่ยก็มาตุยหลังพี่ titan cameraman จากข้างหลังครับ แถมพวกมันเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีแสงสีเหลืองครับ ที่เหมือนจะทำให้ titan cameraman เนี่ยหยุดชะงักได้ครับ ก่อนที่พวกมันเนี่ยจะเอา parasitic Skibidi Toilet หรือก็คือ Skibidi Toilet ปรสิตมาดูดคอพี่ titan cameraman เพื่อเข้าสิงครับ และสุดท้ายพวกมันก็ทำสำเร็จนะครับ สามารถควบคุมพี่ titan cameraman ของเราไปได้ในที่สุดครับ และพอ titan speakerman ของเราเห็นท่าไม่ดีครับ ก็เริ่มพยายามจะยิงสวนเพื่อช่วย titan cameraman ครับ แต่ก็โดนหยุดเอาไว้ด้วยเจ้า Astulan Astro Toilet อีกครั้งครับ อะไรกันครับเนี่ย เรียกได้ว่าโลกคู่ขนานนี้นะครับ เปิดมาก็อย่างโหดเลยครับ ซัดกันนัวเลยครับ แล้วพวก Astulan Astro Toilet เนี่ยอย่างโหดเลยครับในโลกคู่ขนานนี้ ก่อนที่พวกมันนะครับจะบินหนีไปพร้อมกับของแถมอย่าง titan cameraman ครับ พี่ titan speakerman ของเราเนี่ยไม่รอช้าครับ จังหวะนี้เนี่ยบินไล่ตามไปช่วยพี่ใหญ่ครับ และในจังหวะนี้ครับไม่ต้องเดาเยอะเลยครับ ไม่ว่าโลกหลักหรือว่าโลกคู่ขนานครับ คนที่ซวยที่สุดก็คือ Point of View Cameraman นั่นเอง เขาโดนจู่โจมโดย Buzzsaw Strider Skibidi Toilet ครับ ที่เคยปรากฏตัวขึ้นในจักรวาลหลัก หรือก็คือต้นฉบับตอนที่ 49 นั่นเองครับ แต่เจ้า Buzzsaw Strider Skibidi Toilet เองก็ซวยไม่แพ้ Point of View Cameraman ครับ ในจักรวาลหลักเนี่ยโดน TV Woman เผาทิ้งไปยังไม่ทันได้โชว์เทพ จักรวาลนี้โดนเอาค้อนทุบหัวแตกยับเลยครับ ก่อนจะโดนฟาดไปหนึ่งทีครับ และเจ้า Point of View Cameraman ของเรานะครับก็ลุกขึ้นมาครับ และได้เจอกับเผ่าพันธุ์ใหม่อย่าง Clockman ครับ โดยที่ Clockman นะครับจะมีลักษณะหัวเป็นนาฬิกาตามชื่อของพวกเขาเลยครับ และตัวของเขาเนี่ยยังมีความเป็นสุภาพบุรุษ ซึ่งถ้าให้ผมเดาจากสิ่งก่อสร้างและลักษณะการแต่งตัวของ Clockman แล้วนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าจักรวาลนี้เนี่ยอยู่ที่ประเทศอังกฤษแน่นอนครับ หลังจากนั้นครับตัวของ Clockman นะครับก็มอบนาฬิกาข้อมือให้กับ Point of View Cameraman ครับ โดยที่ผมอยากจะให้จำนาฬิกาข้อมือเรือนนี้เอาไว้นะครับ และหลังจากนั้นไม่นานครับเราก็ได้เจอฝูงของ Skibidi Toilet ที่กำลังมาจู่โจมครับ แต่แล้วกลุ่มของ Clockman ก็ได้มารวมตัวกันในที่สุดครับ โดยที่จะมีนาฬิการูปแบบต่างๆ มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาปลุก นาฬิกาลูกบาศก์ นาฬิกาลูกตุ้ม โดยที่พ่อหนุ่มนาฬิกาลูกบาศก์หรือก็คือ Large Clockman ของเราได้เปิด ulti ครับ The World หยุดเวลาทั้งโลกเอาไว้ครับ โดยที่เราจะเห็นว่าตัวของ Clockman ทุกตัวเนี่ยยังสามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติครับ แต่พวก Skibidi Toilet รวมถึงฝ่ายพันธมิตรทุกคนนะครับจะโดนหยุดนิ่งครับ ส่วนพี่ Point of View Cameraman ของเรานะครับไม่ได้หยุดนิ่งไปด้วย เพราะว่านาฬิกาที่ Clockman เอามาให้นั่นเองครับ หลังจากนั้นไม่รอช้าครับไล่ติดนาฬิกาข้อมือให้กับเพื่อนๆทุกคนต่อ ฝ่ายพันธมิตรจะได้ขยับตัวได้แล้วก็เคลื่อนไหวได้นั่นเองครับ และวิธีการฆ่าพวก Skibidi Toilet ของพวก Clockman มาอย่างพีคเลยครับ เอาระเบิด C4 มาวางครับบนพวก Skibidi Toilet ครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไล่กดชักโครกทิ้งไว้ก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อความมันและสะใจ พอเวลาไหลกลับมาเป็นปกตินะครับ ทุกอย่างก็ได้ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครัน ใน EP ที่ 2 ครับ เราจะได้เห็นการบุกเข้ามาของเหล่า Skibidi Toilet ครับ และทันใดนั้นเองครับ Flying Rocket Launcher Skibidi Toilet ก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับ เขายิงจรวดมากะจะเก็บทุกตัวรวดเดียวไปพร้อมกันครับ แต่โชคดีครับที่ Large Clockman ของเราเนี่ยสามารถเปิด ulti ซาวาลูโดได้ครับ หยุดเวลาเอาไว้ได้ทันทีครับ ก่อนที่จะชี้ไปที่หน้าปัดนาฬิกาของเขาครับ และเราจะเห็นเวลานับถอยหลังครับทำให้รู้ว่าตัวของเขาเนี่ยหยุดเวลาได้แค่ 10 วินาทีเท่านั้นครับ Jetpack Clockman ของเราก็ไม่รอช้าครับ บินไปอุ้มเจ้า Flying Rocket Launcher Skibidi Toilet มาวางเอาไว้ ตรงกระแสที่ระเบิดไหลผ่านครับ และพอผ่านไปครบ 10 วิครับ เวลาก็ไหลกลับมาเป็นปกติครับ กระแสระเบิดก็ได้ทำให้เจ้า Flying Rocket Launcher Skibidi Toilet ตุยเย่ไปในที่สุดครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะเห็นยานบินของพวก Clockman มารับพวกเขาเอาไว้ครับ แต่เราจะได้เห็นนะครับว่ากลุ่มของพวก Skibidi Toilet เนี่ยเริ่มวิ่งไหลเข้ามาแล้วครับ และเจ้า Large Clockman เนี่ยก็พยายามจะรีดเค้นพลังออกมาครับ แต่ก็ไม่ได้ผลครับเพราะว่า ulti เนี่ยติด cooldown อยู่ครับ สุดท้ายทุกคนก็เลยตัดสินใจขึ้นยานบินหนีไปครับ ในยานบินเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราจะได้เห็นเหตุการณ์ Speakerman กับ Clockman เต้นครับ แต่เสียงนี่คืออย่างฮาเลยครับ ถ้าอยากฟังเนี่ยผมแนะนำให้ไปฟังที่ต้นฉบับกันดูนะครับ ผมบอกเลยว่าฮาจริง และหลังจากนั้นครับเราก็จะเดินทางมาถึงฐานทัพของกลุ่ม Clockman ครับที่สวยงามเอามากๆเลยครับ และในฐานทัพครับเราจะได้เห็นพลังเกี่ยวกับกาลเวลาครับ นั่นก็คือเวลาเร่งโตนั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครเคยดู Doctor Strange นะครับ จะมีฉากคล้ายๆกันครับ อย่างการเร่งเวลาให้ผลของ Apple เนี่ยโตขึ้นแล้วก็เหี่ยวเฉานั่นเองครับ แต่ในโลกคู่ขนานแห่งนี้ครับ เขาจะใช้ดอกกุหลาบเพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังนั่นเองครับ และเราจะเห็นว่าดอกกุหลาบเนี่ยค่อยๆโตจนผลิบานครับ แต่เหมือนเจ้า Clockman ตัวหนึ่งเนี่ยไม่พอใจครับ ซึ่งถ้าให้ผมเดานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้า Clockman ตัวนี้นะครับมีพลังที่ตรงกันข้ามครับ และตอนที่ดอกกุหลาบเหี่ยวเฉานั่นก็เป็นเพราะว่าผลงานของเขานั่นเองครับ และในฉากถัดมานะครับเราจะได้เห็นจอคอมจอหนึ่งครับที่มี Morse code ปรากฏขึ้นมาครับ โดยสำหรับเพื่อนๆที่อ่าน Morse code ไม่ออกนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันครับ อ้าว แต่ได้มีท่านหนึ่งนะครับแปลมาครับว่า need Titan ครับ หรือก็คือต้องการไททันนั่นเองครับ ก่อนจะจบท้าย EP ด้วยการแสดงให้เห็นถึงความอิบอายที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าพวก Skibidi Toilet เนี่ยมาล้อมเอาไว้แล้ว และแล้วเราก็มาถึง EP ล่าสุดกันแล้วนะครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือเราจะได้เห็นเงากล้องของ Point of View Camera Man ครับ จากคำอธิบายของ DOM_Studio นะครับ เจ้า Titan Clockman เนี่ยได้ย้อนเวลากลับไปครับ กลับไปแบบไกลโคตรๆเลยครับ กลับไปถึงตอนที่ 1 กันเลยทีเดียวครับ และพอเจ้า Point of View Camera Man ลุกขึ้นมานะครับ เราก็จะได้พบกับ Mutant Skibidi Toilet ในเวอร์ชันโลกคู่ขนานนี้ครับ และในระหว่างที่ Point of View Camera Man ของเรากำลังจะตุยเย่ขึ้นสวรรค์นะครับ ก็ได้มีกงจักรนาฬิกานะครับโผล่ขึ้นมาเก็บเจ้า Mutant Skibidi Toilet ตุยเย่ไปก่อนครับ และเราจะได้เห็นนะครับการปรากฏตัวของ Titan Clockman ครับ ซึ่งมาอย่างเท่เลยครับ พร้อมกงจักรนาฬิกาล้อมรอบตัวไปหมดเลยครับ และนอกจากนั้นครับตัวของเขาเนี่ยยังสามารถยิงปืนที่ใช้ในการหยุดเวลาได้อีกด้วยครับ แต่ดูเหมือนถ้า Skibidi Toilet มีตัวขนาดใหญ่ขึ้น ในการหยุดเวลาเนี่ยจะต้องใช้ลำแสงสีชมพูที่รุนแรงมากกว่าครับ และพอหยุดเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ได้ ตัวของเขาเนี่ยร่ายเวทมนต์ครับเพื่อ enchant เสริมพลังให้กับตัวของปืนของเขาครับให้ลำแสงเนี่ยเป็นสีเขียวแทนครับ โดยที่ลำแสงสีเขียวเนี่ยสามารถใช้ในการควบคุม Skibidi Toilet ได้ครับ เดี๋ยวนะ พลังควบคุมจิตใจเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับกาลเวลาครับเนี่ย หรือว่าเอ็งไปเปลี่ยนความทรงจำเจ้า Skibidi Toilet หรอ และพอเจ้า Astulan Astro Toilet ที่บินมาอย่างเร็วครับ ยังไม่รู้ตัว ก็โดนพี่ Skibidi Toilet สุดโหดของเราสับเละเป็นโจ๊กเลยครับ และปิดท้ายสงครามด้วยการเผชิญหน้ากันระหว่าง Titan Clockman และ Scientist Skibidi Toilet ครับ โดยที่เจ้า Scientist Skibidi Toilet เนี่ย เขาจะมีลำโพงตรงกลางหน้าอก ที่พร้อมจะใช้คลื่น Sonic Wave เหมือนกับ Scientist Skibidi Toilet ในตอนที่ 62 เป๊ะๆเลยครับ และดีไซน์ของ Titan Clockman เนี่ย ก็แอบชวนให้คิดถึงตัวละครอย่างซากุจากเรื่องกันดั้มพอสมควรเลยครับ และส่วนพวกดีไซน์ตัวละครต่างๆ ก็มาจากชาวญี่ปุ่นทวิตเตอร์นามแฝง MSK ที่เขาเอาหัวมาหมุนเป็นนาฬิกาลูกบาศก์ครับ และนอกจากผลงานอย่าง Skibidi Toilet Multiverse ของ Channel DOM_Studio ก็ยังมีผลงานของ Skibidi Toilet อีกเพียบครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปตลกที่ TV Woman มาเล่น Among Us เป็นต้นครับ เรียกได้ว่าของดีสุดๆไปเลยครับ และถ้าเพื่อนๆคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างเจ้านกม่วงตัวนี้ที่โผล่ขึ้นมาในช็อตแล้วล่ะก็ เจ้านกตัวนี้เองก็เป็นผลงานของทาง DOM_Studio เช่นกันครับ เจ้านกม่วงตัวนี้เนี่ยถ้าพูดจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยดังในฐานะของนักไล่ล่ากลุ่มที่ซิม TV Woman ครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆได้ไปติดตามผลงานของคุณ DOM_Studio จริงๆครับ ถึงอย่างไรก็ตามครับผมขอประกาศข่าวร้ายสำหรับแฟนๆของ DOM_Studio นะครับ DOM_Studio เนี่ยล่าสุดได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะไม่มีตอนที่ 4สำหรับ Skibidi Toilet Multiverse นะครับ ส่วนเหตุผลต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปอ่านได้ที่คอมมูของแนว DOM_Studio ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากอ่านแปลไทยผมแปะตัวแปลไทยไว้ข้างล่าง description แล้ว ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ